กงสีGossipPodcast คุยซุบซิบปัญหาธุรกิจครอบครัว พบกับเสื้อเชิ้ต GQ X Mission to the Moon Seductive Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ Line My Shop add เลย @MissionToTheMoon
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กงสีGossipPodcast กับกวางเสสินันท์ครับ
กับพี่ปิ๊กทัศภาคครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊ก
สวัสดีครับกวางเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็กลับมาเจอกันในสตูอีกครั้งนะครับ
ครับเราจบช่วงซูมไปละ
<laughs> โอ้ครับผม ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่ปิ๊ก Clubhouse
ครับเขาก็แหมนะทุกคนก็เข้าไปอยู่ในนั้นกันหมดนะครับก็หาเวลากลับมาฟังพอดแคสต์บ้าง <laughs> ไม่ใช่หลงเข้าไปในโลก
กวางเจอพี่ปิ๊กตลอดเลยครับ <laughs> เพราะกวางก็
Clubhouse แล้วก็ พี่ไม่ได้ออกมาจากนั้นเลยครับก็วนๆอยู่ในนั้น
ตั้งแต่พี่ปิ๊กทักมาวันนั้นก็ไม่ได้ออกมาเหมือนกันครับ
ไม่ได้ออกอีกเลยใช่ไหม
ยาวเลยฮะ
มันก็เป็นโลกใหม่ที่น่าสนใจนะนั่นคือแบบเหมือนกับมันทำให้เรากับคนที่เราอยากฟังอ่ะใกล้ชิดกันได้มากขึ้นไง
อ่า
มันคือเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนกับเราเฮ้ยคนสมมติเขาเป็นศิลปินที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ยสมมติเงี้ยเฮ้ยแล้วเรายกมือแล้วเขาเรียกให้เราพูดอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบบอกไม่ได้จริงนะ
อ่า ปกติเราแค่เท็กซ์ไปหาเขาแล้วก็ว้าวแล้วใช่ไหมแต่วันนี้เราได้โต้ตอบกับเขาได้คุยกับเขาจริงๆเนาะ
ใช่ เพราะถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยสมมติยุคหนึ่งเรามี BNK ใช่ไหม
ครับ
BNK ที่เขาต้องมีซื้อบัตรเพื่อไปจับมือ
มาจับมือครับผม
เนี่ยคือแค่คุณนั่นคือคุณต้องซื้อบัตรแล้วจับมือนี่คุณไม่ต้องเสียตังค์ทั้งบาทนะ
เออจริงเนาะ
แล้วคุณได้คุยกับเขาด้วยอ่ะ
เออ
แล้วคุณได้คุยกับเขาเนี่ยมากกว่า1 นาทีเพราะจับมือเขาให้คุณแค่ประมาณ1พี่ก็ไม่รู้ว่าเขากี่นาทีนะครับแต่ว่าคือแล้วก็ไปให้กำลังใจกันแต่นี่คือคุณบอก
บัตรจับมือใช่ใช่ อืม
คุณคุยคุณ interact กับเขาได้ 100%
ใช่ครับใช่
อย่างเงี้ยมันก็เลยมีความน่าสนใจนะครับวันนี้มีอะไรคุยกัน
ก็วันนี้จะเอาปัญหาของทายาทมาคุยกันอีกแล้วครับความมั่นใจว่าสิ่งที่ทายาททุกคนย้ำเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอแน่ๆในการกลับมาทำที่บ้านก็คืออยากออกไปทำอะไรสักอย่างนึงอยากขอผู้ใหญ่ทำอะไรสักอย่างนึงแต่ก็โดนผู้ใหญ่ปฏิเสธกลับมาซึ่งเราก็เคยคุยกันใน EP ก่อนๆไปบ้างแล้วนะครับซึ่งอย่างที่เราคุยกันใน EP ก่อนๆนะครับว่าผู้ใหญ่เขาก็มีเหตุผลของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันจะมีแบบนี้ครับเนี่ยที่เราจะไม่โอเคมากๆเลยแล้วก็เห็นกันบ่อยมากๆเลยคือตอนเราขอเขาทำเนี่ยเขาปฏิเสธเนาะโดยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่อยู่ๆวันนึงครับมีใครมาพูดกับเขาเช่นอาจจะเป็นเพื่อนเขาหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยผลลัพธ์ก็คือเฮ้ยเขายอมทำทั้งที่มันคือเรื่องเดียวกับที่เราพูด ก็เลยอยากจะมาชวนพี่ปิ๊กคุยครับว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดจากอะไรแล้วเราควรจะทำยังไงครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกที่นะพี่เห็นด้วยกับกวางนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับ มันเป็นเรื่องความเชื่อใจ
อ่า
นะครับอันนี้พี่แบ่งเรื่องนี้ออกเป็น2กรณี
ครับ
คือเหตุผลที่เป็นปัจจัยภายนอกคือเราควบคุมไม่ได้
ครับ
กับปัจจัยที่เราควบคุมได้แล้วกันเอาปัจจัยภายนอกก่อนคือเราควบคุมไม่ได้คือเรื่องที่เราไปคุยเนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องที่เอาพูดง่ายๆเนี่ยคนที่เขาอยู่มาก่อนเราเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าเขาทำเรื่องนั้นได้ดีกว่าเรา อันนี้เป็นความเชื่อของคุณพ่อไงเราถึงควบคุมไม่ได้เขาเชื่อว่าคนอื่นทำเรื่องนี้ดีกว่าเราหรือเรายังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นไม่มากพอ
อืม อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปพูดอะไรเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงในการที่ให้คุณพ่อคุณแม่มาเชื่อเรา คนนั้นอยู่มา10ปีเราเพิ่งเข้าไปได้ปีเดียว
ใช่ครับ
โดยธรรมชาติคนทำงาน10ปีกับ1ปีคุณฟังใคร
เขาให้ เราต้องฟัง10ปีอยู่แล้วครับอา
ถูกไหมครับหรือกรณีที่ เรียกว่ามันมีเรื่องที่ยากกว่านั้นคือคุณพ่อ รู้เรื่องนั้นดีที่สุดอยู่แล้วอะ
ครับ
แล้วคุณจะไปพยายามจะไปเปลี่ยนไปเสนออะไรเนี่ยนั่นเราว่ายากจริงเพราะนั้นคือมันยากกว่าปกติ โดยทั่วไปอันนี้คือปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
กลับมาดูปัจจัยที่เราควบคุมได้ครับ เราเป็นลูกเนี่ยเราจะเสนอไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยพี่อยากให้มองอย่างนี้ครับเคยได้ยินคำว่าบอลทับกันไหม ทีมฟุตบอลมีตำแหน่งทับกัน
ย อาๆๆเคยครับ
คือซุปตาสองคนน่ะตำแหน่งทับกันแต่สนามนั้นมันมีศูนย์หน้าได้คนเดียว
อา ครับ
มันต้องมีคนหนึ่งที่ นั่ง กอดผ้าเย็นอยู่ใช่ไหมเพราะไม่ได้เตะใช่ไหมครับ
อามัน ใช่ใช่ครับ
ความหมายของพี่คือถ้างานงานหนึ่งมันมีคนดีมีคนเก่งคนดีทำอยู่แล้ว เรามีความจำเป็นไหมจะต้องไปเปลี่ยนงานตรงนั้น
อืม
ในงานในบริษัทในธุรกิจที่บ้านมีงานอื่นให้ทำอีกตั้งเยอะ
เยอะแยะใช่ไหมครับ
ทำไมเราไม่ทำ
ครับ
เราต้องเข้าใจว่าเราเป็น ทายาทเนาะ วันหนึ่งธุรกิจนี้จะต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ในความดูแลของเรา 100%
ใช่ครับ
เราก็เลยจะต้องรู้ทุกเรื่องนะ
อืม
ถ้าเรื่องนี้ยังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องน้อยใจไปทำเรื่องอื่น
อืม
อย่าหน่อยคืออย่าไปเสียอารมณ์กับเรื่องแบบนี้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยสมมติเรื่องนี้เสนอไปปุ๊บมีคนอื่นที่เสนอแต่คุณพ่อ take comment เอาเรื่องที่คนอื่นเสนอไปทำเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรเราก็
ใช่
ไปเสนอเรื่องอื่น
อืม
ไม่ต้องงองแงไม่ต้องงอนไม่ต้องแรงสิ้นเพราะสุดท้ายเราต้องดูทุกอย่างเป็นอยู่ดี
อาๆๆ ถูกครับ
เราแค่ลำดับเวลาว่าอ๋อวันนี้เรื่องนี้ มีคนทำอยู่แล้วดีเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ไปทำอย่างอื่น
ให้คิดแบบนี้
อา
อย่าไป
อุ๊ยชอบวิธีคิดนี้มากเลยอะ
แบบทำไมไม่ทำเรื่องนี้แล้วเรื่องอื่นก็ไม่ทำกลายเป็นว่าไอ้เรื่องที่ควรจะทำไม่มีใครทำ
เออๆใช่ครับ
กลายเป็นทุกคนมาหยุดงานเนื้อหาเดียวกันสุดท้ายธุรกิจมันก็ขาดขาดเกินๆใช่ไหม
อืม
อีกงานหนึ่งก็คือพี่อยากจะก็เราเองตัวเองแล้วก็การที่เราควบคุมได้นะครับเราต้องมองแบบเป็นกลางนะ แฟร์ว่าไอ้ที่เราเสนอกับคนนั้นเสนอ เฮ้ยตกลงของใครดีกว่ากันจริงๆวะ
อา
อย่าเข้าข้างตัวเองนะให้เอาเรื่องแบบนี้ไปปรึกษาใครก็ได้ ผมเสนอแบบทางเรื่องนี้ผมเสนอวิธีการแบบ A
ครับ
อีกคนนึงเสนอวิธีการแบบ B
ครับ
เอาไปปรึกษาคนนอก
ว่าเขาฟังใครมากกว่า
แล้วก็ฟังแบบใจเป็นกลางให้เขาตอบมาแล้วที่ไม่ต้องเล่าเรื่อง story นะว่า A คือเรา
อือๆๆ
B คือใครให้เล่าอย่างเงี้ยแล้วเป็นคิดว่าเป็นยังไง แล้วลองดูครับว่าเสียงส่วนใหญ่พูดว่ายังไง
อืม
ถ้าเสียงส่วนใหญ่ขอโทษทีพี่ไม่อยากใช้ว่าเสียงส่วนใหญ่ คนที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆควรจะเป็นคนที่ให้คำตอบได้ดีสุดมากกว่าไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่เพราะธุรกิจไม่ใช่ประชาธิปไตยพี่พูดคำนี้เสมอนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าวิธีการของเราดีกว่าจริงๆสมมุตินะ
อาๆๆครับ
เขาต้องบอกเหตุผลด้วย
อ๋อ
คุณเอาเหตุผลอันนั้นน่ะไปบอกคุณพ่อ
ครับ
แสดงว่าคุณมีปัญหาที่การนำเสนอ
อืมจริงครับ
คุณพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่ <chuckles> โอ๊ยจริงๆเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับไอ้วิธีการพูดเนี่ยวิธีการเล่าวิธีการขายไอเดียเนี่ย
คุณชงไปยังไงอะชงให้เขาชง
เออบางทีของดีแค่ไหนอะครับ present ห่วยก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
ก็ เขาก็ไม่เข้าใจเขาไม่ซื้อคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการอย่างเงี้ยถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ เอาคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปบอก คุณพ่อไปกลับไปขายใหม่
อืมครับ
เหตุผลอย่างนี้อย่างนั้นแต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่หลายๆคนบอกว่าวิธีการของคนอื่นดีของเรา game over นะ
ครับเราก็ต้องยอมใช่
ทำอย่างอื่น ใช่
อืม กวางอยากเสริมพี่ปิ๊กเรื่องแรกอะครับก็คือเรื่องของเครดิตเนาะกวางว่ารู้สึกว่าบางครั้งมันไม่สำคัญว่าพูดอะไรอะครับแต่ไอ้คนพูดอะว่าใครเป็นคนพูดเรื่องเนี้ย บางทีมันก็สำคัญอย่างที่พี่ปิ๊กบอกว่าคนทำ10ปีกับคนทำ1ปีอะคนทำ10ปีมันก็ต้องมีเครดิตมากกว่าอยู่แล้วครับ เช่นกันครับว่าอย่างที่พี่ปิ๊กบอกเหมือนกันว่าก็คือ ไอ้ message ที่เราต้องการสื่อเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่วิธีการสื่อสารหรือว่าจังหวะการพูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นกวางว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องนี้นะว่าแบบผู้ใหญ่ไม่ฟังเราเนี่ยแต่เขาฟังคนอื่นแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละคนนึงพูดอีกเราพูดไม่ฟังอีกคนนึงพูดฟังเนี่ยกวางว่าเราต้องมากลับมาทบทวนตัวเองก่อนปัจจัยภายในเหมือนที่พี่ปิ๊กบอกเลยครับ ว่าหนึ่งคือเราสื่อสารไม่ดีหรือเปล่า นึกออกไหมฮะเราทำการบ้านไม่ดีหรือเปล่าเรา present ไม่ดีหรือเปล่าสองเลยคือจังหวะไม่ดีหรือเปล่า จริงๆธุรกิจครอบครัวเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะเรื่องจังหวะเนี่ย
เข้าผิดจังหวะ
ดูทิศทางลมนิดนึง
เออ
ดูอารมณ์นิดนึงเข้าผิดจังหวะนี่ซวยมาเยอะแล้วฮะ แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องตัวเครดิตเราเองครับว่าเรามีความน่าเชื่อถือพอหรือเปล่าครับ
คืออย่างเราคุยกันมาหลายตอนหลายครั้งว่า ลูกก็ควรจะนำเสนอในจุดที่เป็นจุดเก่งของตัวเองอะ
ใช่
ที่จะไปเสริมงานคุณพ่อคุณแม่ได้
อ่า ครับ
ถ้างานนั้นเขามีโอ้โหสุดยอดเซลล์สุดยอดผู้จัดการโรงงานอยู่แล้วที่เก่งอยู่แล้วอะ
ครับ
แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น
อืม
ไปเสริมเขาไม่ใช่ไปหักไปชนอะไม่ใช่ไปชนกับคนเก่าคนแก่อีกงานหนึ่งที่กวางพูดเมื่อกี้ที่พี่คิดว่าน่าจะเสริมก็คือพอบอกว่าเรื่องเดียวกันคนอื่นพูดคุณพ่อโอเค
ครับ
เราพูดไม่โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเกิดขึ้นจริงอ่ะลองหาโอกาสคุยกับคุณพ่อ ว่าทำไมถึง
อืม
ตอนเราพูดอ่ะ พ่อไม่เอา
ครับ
ทำไมอีกคนมาพูดพ่อถึงเอา
มัน ต้องถามตรงๆเลยใช่ไหมอืม
ต้องถามครับถามว่าอยากรู้ว่าทำไม เราจะได้รู้ว่าต่อไปเรา ถ้าพ่อบอกว่าไม่พ่อบอกว่าอะไรก็จะแล้วแต่เขาจะให้เหตุผลเรามา
อืม
เราจะรู้ว่าอ๋อเป็นเพราะว่าวันนั้นเราพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ครับ
คือมันต้องแยกนะครับ ไอเดียที่นำเสนอคือก้อนหนึ่ง
ครับ
วิธีการนำเสนอคือก้อนหนึ่งถ้าไอเดียดีทั้งคู่แปลว่าเราอาจจะ
วิธีการพูด
พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
หรือ ผิดจังหวะ
ทิศทางลม <chuckles> กำลัง
เข้าแบบว่าเข้าไปวันที่กำลังมีปัญหายุ่งๆแล้วเขาไม่ได้มีสมาธิที่จะฟังเราเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราถึงต้องกลับมาทำการบ้านในส่วนที่บอกว่าควบคุมสถานการณ์นั้นได้อีก internal factor เราต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ดีเหมือนง่ายๆครับเรา เราจะเคยชินไงพอเราเป็นลูกใช่ไหมคุยกับพ่อตอนไหนก็คุยได้
เป็นลูกเนาะเราก็คุยกันตรงๆขับรถไปก็คุยไปกินข้าวไปก็คุยไป
คุยตอนไหนก็ได้แต่พอเรื่องแบบเดียวกันในที่ทำงานข้างนอกคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ไงคุณต้องดูว่าเคาะแต่ดูทิศทางลมเจ้านายเราเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยคุยเรื่องงานคือเรื่องงานเพราะฉะนั้นวิธีการปฏิบัติในการคุยเรื่องงานก็ต้องทำเหมือนกัน
ถูกครับ เออ ดูหัวหน้าสิเออ ครับ
อย่าทำเป็นว่าเราไปขอเงินแม่ที่เราเคยคุยกันใช่ไหมแบบ
อา ชอบประโยคนี้
อยากทำอะไรไปขอตังค์แบบเฮ้ยเราไม่ใช่ขอเราไม่ได้ขอค่าขนม
อา ครับ
นะครับ
แต่ก็อยากฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะอาจจะน้อยใจรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจเนาะที่แบบเฮ้ยเขาไม่ฟังเราเขาฟังคนอื่นอะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ก็ว่าสิ่งสำคัญมากกว่าประเด็นว่าเขาฟังหรือเขาไม่ฟังเราเนี่ยมันคือไอ้สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยสุดท้ายมันได้ทำจริงๆนะครับ
เออ
ถูกไหมครับแม้มันจะไม่ได้เริ่มจากเราอะครับ
ใช่ อืม
ก็มีเคสของลูกเพจคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาเข้ามาแชร์ให้ฟังอะครับพี่
อืม
เขาเป็นแบบนี้นะครับพ่อไม่ฟังเขา วิธีการของเขาคือยังไงรู้ไหมครับไปบอกคนอื่นให้คนอื่นไปบอกพ่อให้หน่อย
อ่า อ่า
แค่นี้เลยครับ
ก็ผลลัพธ์ได้
คือ ผลลัพธ์ได้ถูกไหมฮะแม้ว่ามันจะไม่ได้เริ่มจากเราเขาก็ไม่ได้แคร์ครับเขามองว่ามันไม่ได้สำคัญว่าเริ่มจากใครผู้ใหญ่ยอมทำเพราะใครแต่สุดท้ายไอ้สิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยหรือว่าไอ้ปลายทางที่อยากจะไปถึงเนี่ยที่มันได้ไปจริงๆนะ
อืม อืมอืม อืม
มันได้ทำเรื่องนี้จริงๆอา
ดีเพราะนี้อันนี้เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดของน้องคนนั้นเลยนะ
อาใช่ใช่ครับ
เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่บอกว่าถ้าเราทำธุรกิจครอบครัวเราถึงต้องคิดว่าเรากำลังบริหารทีมกีฬาไง
อืม
เราไม่เป็นต้องยิงประตูด้วยตัวเราเองนะบางครั้งเนี่ยเพื่อนมีโอกาสดีกว่าเราเราส่งบอลให้เพื่อนเพื่อนยิงเข้าเฮ้ยสุดท้ายคือคะแนนคือประตูนึงเหมือนกันน่ะ
ครับ ทีมเราชนะ
คือประตูนึงเหมือนกันน่ะไม่ว่าเรายิงก็ได้2แต้มเพื่อนยิงได้แต้มเดียวนะเว้ย
เออจริงครับ
คือคุณยิงเข้า 1ครั้งก็คือแต้มเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเรานิดนึงคือเราต้องบริหารธุรกิจครอบครัวเหมือนมืออาชีพและคิดหลักการของการบริหารแบบทีมกีฬาเข้ามาจัดการ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ดีมากอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่หลายๆคนสามารถเอาไปใช้ได้เลย
ถูกเพราะว่าอันเนี้ยไปใช้ได้จริงๆเลยครับ
อืม
แล้วก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเครดิตอะครับกวางมองว่าส่วนใหญ่มันคือเรื่องนี้เลยครับ
อืม
ที่แบบว่าคนหนึ่งทำงาน10ปีแต่เราเพิ่งกลับมาทำอะเขาโอกาสที่เขาจะไม่ฟังเรามันก็สูงอยู่แล้วอะครับ
อืม
แต่กวางว่ามันจะดีกว่าเลยถ้าเกิดว่าเราค่อยๆสร้างเครดิตตัวเองขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอะครับผ่านความสำเร็จเล็กๆอะครับ
อืมอืม อืม
คือถ้าเกิดมีใครมาบอกกวางว่าเฮ้ยแนะนำหน่อยว่าเราจะกลับไปช่วยธุรกิจครอบครัวให้เริ่มจากเรื่องอะไรกวางก็จะพูดเสมอเลยครับว่าให้เริ่มจากเรื่องเล็กๆโดยเฉพาะเรื่องเล็กๆที่มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากๆหรือว่าเรื่องเล็กๆที่มัน
อืม อืม อืม
ได้เงินเพิ่ม
อ่า
หาตังค์ให้ธุรกิจเพิ่มโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ หรือช่วย ธุรกิจประหยัดตังค์ได้
อันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะเป็นตัวสร้างเครดิตให้กับตัวเราเองแล้วพอวันหนึ่งที่เราค่อยๆสะสมเครดิตตรงนี้แล้วอะเขาพูด
อย่างเงี้ย นะครับ อืม
ผู้ใหญ่ก็จะฟังเรามากขึ้นนะ
ถูกต้องถูกต้อง
กวางกวางเองก็เป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคือถ้าเกิดเราตัดสินใจเราพูดกับคุณพ่อคุณแม่เขาฟังเรา
มากขึ้น
มากกว่าเมื่อสมัยก่อนที่เรากลับมาทำแรกๆเยอะมากเลยนะครับ
อืมเพราะมันใช้เวลาจริงๆคือในมันสุดท้ายมันกลับมาที่คำที่เราจะรู้กันที่เราจะดิ้นกันตลอดคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรายังเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่เสมอ
ถูกครับ
คือแม้ว่าจะมาในบทบาทของการทำงานนะครับเขาก็ยังมีมุมหนึ่งซึ่ง เขามองยังไงเราคือลูกเรายังเด็ก
เราคือลูกใช่
นั่นคือก็จะมองว่าบางมุมเนี่ย มันเหมือนกับมันมีอะไรบางนิดๆนะบางนิดๆในจังหวะแต่เราจะแสดงฝีมือเขาเห็นว่าเอ้ยเราพร้อมที่จะดูแลธุรกิจตรงนี้ช่วยเขาดูแลนะวันหนึ่งสุดท้ายเราจะดูแลได้อย่างเต็มที่
อา ถูก ครับ
ตามวาระโอกาสอันสมควร
ใช่ครับ
นะครับ โอ้วันนี้ได้ข้อคิดหลายอย่างนะครับขอบคุณกวางมากเลย
ครับผม ขอบคุณพี่ปิ๊กมากเหมือนกันครับ
ครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามฟังนะครับแล้วพบกันตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กงสีGossipPodcast Presented by GQ X MissionToTheMoon Seductive Edition.